กะจุกะไม่เอาบองปุ่นตมรเนี่ยประกาศประกาศเนอรัฐบาลกิเมียนมาตรการอ้อยตัวน้ำมันในกระดะหน้ากากอนามัยเนอ ดะเม็ดเนอประจอ กิปรับลุยเองหลังปีเปิ้นดอลปีเมินตรลุยนะบ้านไม่เอาบองโอนเนาะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับทางรัฐบาลมีกฎหมายคุมเข้มเหลือเกินนะครับปรับ สองหมื่น บาท นะครับหรือ สองพัน ถึง สองหมื่น บาทนะครับถ้าใครไม่ใส่หน้ากากอนามัยนะหรือแมสนะครับ เพราะช่วงนี้ไวรัสโคโรนาหรือโควิด สิบเก้า โมแรงโมแรงจะนำเอลบองโอนเนอช่วยเคนียเนาะดะแมดดะแมดเนอตัวนาตัวไหนก็เรื่องรถเรื่องรารถเมล์รถไฟรถเมล์เนาะรถไฟรถ ไฟฟ้ารถสเดก็แล้วแต่บอนตราชุมชนเจริญที่ไหนชุมชนเยอะๆหนาแน่นคนหนาแน่นก็ให้พ่อแม่พี่น้องนะครับนะครับใส่แมสใส่หน้ากากอนามัยด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเขาจะปรับ สองพัน ถึง สองหมื่น บาทนะครับทางรัฐบาลนะครับ เขา วางมาตรการให้พวกเราใส่แมสใส่หน้ากากเพื่อความปลอดภัยของเราเองและครอบครัวของเราเองนั่นเองนะครับหรือบางโอนไม่เอาบางโอนตมัดเราเนี่ยเนาะครอบครัวกันเองเนาะ เพราะฉะนั้นก็โตนาหมอไหนก็ใส่หน้ากากอนามัยเนอะใส่แมสเนอะไม่เอาบางโอนติงตรากับบ้านมันทลายได้สมัยเนาะ เปลี่ยนตัวตลาดเดินตลาดเนาะเนาะวันตรามนี่เจริญเจริญก็ระวังเนอะตัวห้างตัวอุ้ยเนาะ เพราะฉะนั้นก็ฝากพ่อแม่พี่น้องที่ได้ฟังประกาศประกาศณโอกาสนี้นะครับ ไม่ว่าท่านจะไปไหนมาไหนนะครับเดินห้างนะครับไป รถเมล์รถไฟฟ้าอะไรก็แล้วแต่นะครับระมัดระวัง เอาเจลด้วยนะครับเจลล้างไม้ล้างมือแล้วแอลกอฮอล์ติดกระเป๋าติดเสื้อผ้าติดกระเป๋ากางเกงไว้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นขอประกาศขอประชาสัมพันธ์นะครับ ให้พ่อแม่พี่น้องนะระมัดระวังนะครับ รัฐบาลก็มีมาตรการเข้มมากเลยนะครับช่วงนี้ปรับ สองหมื่น บาทนะครับ สองพัน ถึง สองหมื่น เองนะครับเพราะฉะนั้นไปไหนมาไหนนะครับใส่หน้ากากอนามัยมันไม่ยากมันไม่แพงเพราะฉะนั้นร่วมไม้ร่วมมือกันนิดหนึ่งนะครับผมด้วยความปรารถนาดีจากสุทัยนะครับ